Titta morgon. Titta morgon. Mamma, titta morgon.
ทิตามอนเหรอ
Ja.
งั้นปั๊บกินข้าวก่อน อันนี้ปุ๊บปั๊บกินอะไรปั๊บ
กินข้าว
รู้แล้วว่ากินเก้ากินเก้ากับอะไร อย่าทำอย่างนั้นแม่กระดูก แม่เสียวกระดูกไม่เอา <coughs> ข้าวต้มหมูสับ ใส่หอมหัวใหญ่สับ จะได้แก้หวัด ของแม่ปูกะ <coughs> ตำแตง กับอันเบคอน เบคอนทอดกรอบๆกินแทนแคบหมู <laughs> แห้งไอก็แห้งกิน แนวให้มันแสลงคอได้เลยแม่ปูก็ได้ หยิบมาใส่ซ้อนเจ้าของ อร่อยไหมลูก ครับสิหื้อได้ไง
ครับ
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 รับกินอะไร กินข้าว เออกินข้าวเต็มปากเลย กินข้าวกับอะไร
ข้าวมามากินข้าวป๊าป๊ากินข้าว
อ๋อมาม่ากินข้าวปุ๊บปั๊บกินข้าว ข้าวอะไรข้าวต้ม
ตาต้ม
หมูสับ
Jag på pappa kommer.
เออเหรอ แล้วจะกินข้าวให้อิ่มก่อนแล้วทำยังไง กินข้าวให้อิ่มเสร็จแล้วก็ไปอาบน้ำเนาะ แล้วก็เอเอ กินนม เอเอนมแล้วก็เอเอเนาะ
Och jag får pappa kommer.
ให้ป๊าป๊าค่อมเหรอให้ป๊าป๊ามา เอาต้องโทรหาเขาสิเขาถึงจะมา เขามาเย็นๆหนุนมาส่งพี่ๆกัน
โอเค
โอเคมั้ย กินเบคอนมาก ถ้าสืบขี้มูกนี่บ่มีคือผู้ใด ลอกเลียนแบบได้เลยว่ะ สืบขี้หายตะนาย แย่งแม่กินละ <coughs> มองหน้าอย่างเงี้ย มองหน้ากวนนะเนี่ยกวนตืดนะ เอากินในมดถ้วยเขาจะคล้องอะลูก <coughs> กินข้าวปุ๊บปั๊บมาแหละ อันนี้เหมือนปลาหมึกแห้งเหรอลูกเวลา ทอดให้มัน กรอบแล้วก็เอาไปเวฟอีกทีนึงแล้วมันก็จะกรอบบ่มีน้ำมันเลยเวลามันยำไปบ่มีน้ำมันเลยค่ะ มันก็จะรสชาติเหมือนปลาหมึกทอดกรอบอะไรนะ ก็หยิบเอาสิ กินให้หมดค่ะปั๊บเดี๋ยว อะไรจะเอาอะไร ฮะ เพิ่นจะเอานม นมเอาเก้าอี้ไปเอาเอง ดูนะ
Come here.
Come here. เอามาไวๆ เอานมมาสิก็เอามาสิลูกอย่าเปิดตู้เย็นนาน เออ ปับอย่าลีลาเอาแม่เสร็จแล้วแม่ไปแล้วนะ เออ โอเคกับฝ้าวมากินให้มันแล้ว เอามาแล้วเอาขึ้นมากินข้าวหน่อยเดี๋ยวแม่ทำให้นมอ่ะ เก็บเก้าอี้ด้วย เดี๋ยวสิเอานมกินเขา กินให้หมดนะข้าวที่อยู่ในถ้วยของตัวเองอะลูก เก็บกินน้ำโต
Go.
พูดดีๆสิคะลูก เฮียนเกิดอีหยังขึ้นมาคะ ยีหูยีตาเว้า เอาเฮโด
เฮดู
เฮดู
อีดู